เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ และสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉัน นางสาวปวิธิดาศรีสุข โรงเรียนลำทับประชานุเคราะห์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้กล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อ มรดกสยามในมือเยาวชน มรดกสยามงดงามทรงคุณค่า คู่เมืองฟ้ายาวนานกาลสมัย ภาษาวัฒนธรรมนาฏศิลป์ไทย เลื่องลือไกล ศิลปะอารยธรรม ประเทศไทยของเราเป็นชาติที่เต็มไปด้วยวัฒนธรรม ประเพณี มีภาษาอันไพเราะ มีนาฏศิลป์ ดนตรี งานฝีมือ และภูมิปัญญาที่เปี่ยมล้น ไม่ว่าจะเป็นแหล่งโบราณคดีถ้ำเสือ เครื่องปั้นดินเผาเขาชวาปราบ ภาพเขียนสีถ้ำผีหัวโต โบราณขวานหินขัดถ้ำเพชร ทุกสิ่งเหล่านี้ล้วนแต่จับต้องได้ แต่มรดกของสยามไม่ใช่เพียงสิ่งของที่จับต้องได้เท่านั้น แต่ยังหมายถึงวิถีชีวิต ภาษา ศิลปะ ความเชื่อ ตลอดจนจิตวิญญาณของความเป็นไทย ทั้งหนังตะลุง โนรา ลอยเรือชาวเล ลิเกป่า ประเพณีชักพระ วันศาสตร์เดือนสิบ อีกหยิบยกเพลงบอก เพลงกล่อมเด็ก ทุกสิ่งเหล่านี้ล้วนแต่จับต้องไม่ได้ แต่สัมผัสได้ถึงภูมิปัญญาที่งดงาม ซึ่งบรรพชนของเราได้ร่วมกันสั่งสม ดูแล และส่งต่ออย่างไม่ขาดสาย พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ต่างทรงธำรงไว้ซึ่งขนบธรรมเนียม และบ่มเพาะให้เป็นมรดกของแผ่นดิน บรรพชนธำรงรักษาอัตลักษณ์ความเป็นไทย และส่งต่อมรดกอันงดงามนี้ให้แก่ใครกัน หากไม่ใช่เพื่อปกป้อง และส่งต่อให้แก่พวกเรา เยาวชนคนรุ่นหลัง เราในฐานะเยาวชนคนรุ่นใหม่ สามารถนำเทคโนโลยีมาช่วยเผยแพร่มรดกไทยได้ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างเพจเล่าเรื่องประเพณีไทย การทำวิดีโอแนะนำสถานที่สำคัญ เยาวชนรุ่นใหม่ไม่จำเป็นต้องย้อนยุค แต่สามารถผสานอดีตและปัจจุบันให้กลมกลืนได้อย่างสร้างสรรค์ ทุกท่านคะ ดิฉันเองเป็นเยาวชนคนหนึ่งที่เกิดและเติบโตในอำเภอลำทับ จังหวัดกระบี่ ได้เรียนรู้และซึมซับมรดกทางวัฒนธรรม แห่งเมืองพระเศวตผ่านคำขวัญอำเภอลำทับ ความว่า ถิ่นช้างงาม นามพระเศวตกาแฟวิเศษ เขตดินอุดม ประสานกับการเล่าเรื่องการคล้องช้างป่า ที่ทำให้พบช้างพลายเผือกโท และได้รับพระราชทานนามว่า พระเศวตอดุลยเดชพาหน ซึ่งปรากฏอยู่ในเพลงประจำโรงเรียนลำทับประชานุเคราะห์ ความตอนหนึ่งว่า พระเศวตอดุลยเดชพาหน คู่บารมีภูมิพลล้นเกล้าทำให้ดิฉันได้รู้จักการคล้องช้างป่า ศิลปศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการคล้องช้างป่า ยังคงมีความสำคัญ และเป็นที่น่าจดจำอยู่เสมอ นอกจากการคล้องช้างป่าแล้ว เมื่อย้อนกลับไปในวัยเด็ก ดิฉันยังจำสัมผัสอันอบอุ่น อุ่นไอที่มาพร้อมกับเสียงเพลงกล่อมทำให้ดิฉันนอนหลับได้อย่างฝันดี นั่นก็คือเสียงเพลงกล่อมเด็กที่คุณยายร้องให้ฉันฟังก่อนนอนอยู่เสมอ ไก่เทือนเฮอขั้นเทือนทางบ้าน ลูกสาวขี้คลาน นอนให้แม่ปลุก แม่เอาดามควานแทงวันดังพลุบ นอนให้แม่ปลุก ลูกสาวขี้คลานเฮอเพลงไก่เถื่อน เป็นเพลงที่ดิฉันยังจำจนมาถึงปัจจุบันนี้และยังนำมาร้องแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆอยู่เสมอ เพลงที่ใช้ถ้อยคำง่ายๆ มีเสียงคล้องจองกัน มาพร้อมกับทำนองที่ไพเราะ และยังมีเพลงบอกที่เราร่วมร้องแลกเปลี่ยนกันภายในโรงเรียนอยู่บ่อยครั้ง เนื่องจากดิฉันได้มีโอกาสสัมผัสการร้อง และการแต่งเพลงบอก ผ่านค่ายสานฝันวรรณศิลป์ที่ทางโรงเรียนได้จัดขึ้นทำให้ดิฉันรู้สึกประทับใจในการขับร้อง เพลงบอกเป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นการขับร้องที่มีความสนุกสนาน มีผู้ร้องหลัก และมีลูกคู่ที่ช่วยกันร้องรับประสานเสียง ทำนองของเพลงกล่อมเด็ก และเสียงร้องขับขานของเพลงบอก ทั้งสองบทเพลงแห่งปักษ์ใต้นี้ยังตราตรึงในจิตใจของดิฉันเสมอ และดิฉันก็พร้อมที่จะขับขานทำนองเพลงอันไพเราะ ส่งต่อให้ผู้อื่นได้รู้จักต่อไป ทุกท่านคะ จากที่ดิฉันได้กล่าวมาข้างต้นทำให้เห็นแล้วว่า มรดกไทยไม่ใช่เรื่องไกลตัวเยาวชนคนรุ่นใหม่ มรดกไทยอยู่ในมือเยาวชนอย่างพวกเรา เราสามารถมีส่วนร่วม และช่วยกันดูแลรักษามรดกไทยให้คงอยู่ต่อไปได้ ดังพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 ความตอนหนึ่งว่า ชาติไทยเรานั้นได้มีเอกราช มีภาษา ศิลปะ และขนบธรรมเนียมประเพณีเป็นของตนเองมาช้านานหลายศตวรรษแล้ว ทั้งนี้เพราะบรรพบุรุษของเราได้เสียสละสุจริตชีวิตกำลังทั้งกายและใจ สะสมสิ่งเหล่านี้ไว้ เพื่อพวกเราจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้ ให้คงอยู่ต่อไป เป็นมรดกของอนุชนรุ่นหลังต่อไป ข้าพเจ้าเห็นว่า โบราณวัตถุและศิลปวัตถุทั้งหลายนั้น เป็นสิ่งสำคัญยิ่งที่ชี้ให้เห็นอดีตอันรุ่งโรจน์ของชาติไทยเรา พระบรมราโชวาทข้างต้น สะท้อนถึงความรับผิดชอบของเยาวชน ในการรักษาความดีงามของชาติ ซึ่งรวมถึงมรดกสยามให้คงอยู่ต่อไปได้ เช่นเดียวกับในหลวงรัชกาลที่ 10 ที่พระองค์ทรงส่งเสริมให้เยาวชนไทย มีความรู้คู่คุณธรรม และสำนึกในความเป็นชาติ ดังนั้น มรดกสยามไม่ใช่เรื่องของอดีตเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของอนาคต เยาวชนอย่างพวกเราไม่ใช่เพียงผู้รับมรดก แต่เป็นผู้สร้างอนาคตของมรดกสยาม มรดกสยามที่ยังคงอยู่ และงอกงามในมือของเราต่อไป อย่าให้มรดกของชาติเป็นแค่ภาพถ่ายในตำรา แต่จงทำให้มรดกของสยามมีชีวิตอยู่ในมือเรา ถึงเวลาคนรุ่นใหม่ร่วมกันก่อ สืบสานต่อรับช่วงร่วมรักษา มรดกสยามคงคู่กาลเวลา ทรงคุณค่าในมือเยาวชน ขอบคุณค่ะ